ครับพี่น้อง พวกเขาก็มื้อนี้ก็มาเห็น ย่างเข้าป่ามาครับเลยมาพ้อ ฮังมิ้มฮังหนึ่งพี่น้อง ก็เลยว่าสิมาเอามิ้มครับแต่ว่า ฟ้ามืดมาแล้วพี่น้องฝนสิตกแล้ว นี่ครับ อยู่ใกล้ๆหม่องเก่าครับหม่องเก่าที่มาเอาในคลิปที่แล้วครับ นี่หม่องมาเอาในคลิปที่แล้วครับพี่น้อง พี่น้องที่เบิ่งคลิปแต่งวดก่อนนะครับที่ติดตามช่องก็คงสิฮู้เนาะครับเนาะน่าที่จำได้ที่เอาเชือกผูกฮังมันไว้ครับพี่น้อง แต่มันมีอีหยังบุครับมาตี มีคนคิดว่าน่าสิมีคนมาตีอีกรอบสองครับพี่น้องเขาเจ้าเอาบ่ได้เขาเจ้าบ่มีแนวสิเอาแล้วเขาเจ้าก็เลยดึงฮังมันตก เนาะพี่น้องเนาะก็เลย มาหาเลาะเบิ่งไหม หาเลาะเบิ่งถัดจากหม่องเก่าไปนี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็หาตั้งแต่พุ่นเด้พี่น้องพุ่นหาแต่พุ่นยาวมาพี่ ยาวมาเรื่อยๆมาฮอดหม่องเก่านี่ล่ะหม่องเก่านี่ก็ บ่มีครับพี่น้องบ่เห็นแล้วมันย้ายออกจากจากออกจากนี่ไปหม่องใหม่แล้วเนาะ พู้นพี่น้องก็ไปเห็นอยู่พุ่น ถัดออกจากหม่องเก่าไปบ่หลายเด้พี่น้อง นี่ นี่หม่องเก่าครับนี่อยู่ในฮูนี่ล่ะ ฮูต้นไม้ ไปเบิ่งแล้วก็ คืออยู่พี่น้องทรงทรงคือสิเป็นอยู่แต่ว่ามันฝนตกสองมื้อผ่านมาแล้วครับพี่น้อง จักสิเป็นบ่เป็นพี่น้องจักสิมีน้ำบ่มีน้ำเด้อ ไปลองเบิ่งก่อนพี่น้องว่า มันดีจั่งใดว่า มันฝนตกมาสองมื้อครับพี่น้องย้านมัน อืมย้านมันดูดน้ำมันแหมพี่น้อง เข้าไปลุยกัน นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ ตัดออกจากหม่องเก่ามาแค่นี้แหละครับ นะครับหม่องเก่าอยู่นี่ฮะ ก็เลยหาเลาะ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 มานี่ครับนี่ไม่เห็นอยู่นี่ครับ อุ้มไม้แห้งนี่ครับอย่ามาใกล้ๆนี่ บ่ไกลกันพี่น้องเบิ่งทั้งข้าง เบิ่งทั้งข้างก็ทรงมีหัวน้ำเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจักสิมีน้ำหรือบ่ เนี่ย หัวน้ำทรงอุ่มๆอยู่เด้พี่น้อง นะ จักสิมีน้ำหรือบ่ครับเพราะว่าฝนมันตกอยู่สองมื้อ อยู่ภายใต้ เค เอ็ม ไอ นะพี่น้องถ้าเกิดมีน้ำ มีน้ำแต่ อันนี้มันเก่าแล้วก็สิบ่เอาเนาะพี่น้องก็สิเอา อยู่ใกล้ๆนี่ เอาแต่น้ำมันก็สิผูกหังไว้คือเก่าแล้วพี่น้อง สิมีคนมารบกวนมันอีกคือเก่าเนี่ย เบิ่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งทั้งข้างครับพี่น้อง หัวน้ำมันก็ตรงๆอยู่ครับพี่น้อง เออยุงกัดคน นี่เนาะ นี่ครับพี่น้อง โดยครบเขาก็ ใส่กาบมะพร้าวแห้งนะครับจักแห้งบ่แห้งแล้วครับต้นมะพร้าวนี่ก็ นี่ แห้งดีบ่ดีส่ำใดแล้วครับพี่น้อง มันว่ามันฝนตกมาสองมื้อแล้วครับ มันก็อื่นๆแน่เนาะ ว่าก็สิลองเบิ่งพี่น้อง อืม ยังบ่ค่อยดีเท่าใดแนวใด ต้องลองเบิ่งพี่น้อง ใจก็อยากได้บักบวบ ครับ ลุยกันเลยพี่น้อง ย่านครับพี่น้อง บ่ใจ รังสวยครับพี่น้องแต่ว่าหัวน้ำฝ่อครับพี่น้อง รังสวยอยู่ครับแต่ว่า บ่มีน้ำครับพี่น้องมันว่ามันฝนตก ฝนตกมาสองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีน้ำ มีแต่รังรังสวยอยู่แต่บ่มีน้ำครับพี่น้อง มีอยู่นิดเดียวเอง ก็สวยงามครับพี่น้องปิด ก็มีดำแน่อยู่หน่อยนึงครับรังมีดำอยู่ แต่บ่มีน้ำนะพี่น้องมีอยู่น้อยเดียวเอง หัวน้ำกวงครับพี่น้อง บ่มีน้ำเลยพี่น้อง แล้วก็ เอ่อเกสรก็บ่หลายพี่น้อง เกสรบ่หลายเลยแล้วก็น้ำก็บ่มี อ๋อหรือสิผูกไว้คือเก่า แต่ว่าสวยเด้พี่น้องคันสิผูกไว้คือเก่าก็ได้แม่นบ่ อ่า มันสวยอยู่เพียงแต่ว่ามัน บ่มีน้ำพี่น้อง ไอ้หัวน้ำมันเป็นหัวน้ำอยู่แต่บ่มีน้ำนะพี่น้องเด้อบ่มีน้ำในรวง <laughs> หรือว่าจะผูกไว้คือเก่านี่ กำลังสิออกมาก็มีนี่พี่น้องนี่กำลังไต่ง้อมแง้มง้อมแง้มออกมานี่ครับมันช่วงบริเวณนี้มันสีดำครับพี่น้อง บริเวณนี้มันสีดำแต่ว่าทั้งข้างรอบนอกมันสีขาวอยู่ ผูกไว้คือเก่าบ่ฮึพี่น้อง เกสรก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาแล้วก็เอาไปเบิดนี่แล้วครับพี่น้อง ก็ ขอบคุณเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม เบิ่งอีกคลิปหน้าครับพี่น้องต่อไปเฮาสิ หอมเลยเฮาสิเฮ็ดหยังต่อไปเนาะพี่น้องนะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอ้าลืมปิดกล้อง